เฮ้เอ้าเฮ้ ช่วงนี้ชี้แนะครับฉากแรกขอจูงมือพระคุณท่าน พบกันแล้วกับบทบาทการแสดงของหัวหน้าผู้นำทีมงานครับที่สมญานามว่านักร้องไฟแรง แสงสว่าง ดาวร้าย ดูและชมมันจบไปท้องเรื่องครับพี่น้องจะลงเอยอย่างไรพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน นักร้องไฟแรงแสงสว่างดาวร้ายเป็นดาวร้ายอันดับหนึ่งของสามโลกครับท่าน
เบาหวานความดันไขมันในสามโรค
อืม
นี่ฉากแรกตัวกองไอ้วางเปิดร้องก่อน ยกมือขึ้น วอนหากราบไหว้
เสียงหวานต้องใส่กินแกงเขียวหวานไปเยอะ
ก็เป็นเบาหวาน <laughs> มันก็ต้องเสียงหวานสิ ลิเก ทุกโรงมีกองทุกรายหากราบขอ อนุภัยข้าแม่พ่อพระเอกนวิ่งวอนหาเสียงอ่อนหวานประเดี๋ยวรับรางวัลไม่ไหว
แม่
นี่ไอ้วางชักงงเห็นกองเป็นยังไง มาร้องมาลายไม่ได้โล พระเอกขึ้นชั้นรับรางวัลกันโชคตัวกองมันสอบตกทำไมติด นี่มันไม่ได้เหมือนเขา เราอย่าไปคิดเพราะกองไม่มีสิทธิ์ร้องขอ ยกมือไหว้เจ้าภาพกราบของอภัยแบ่งร้อยสักใบ ก็พอง
พอแล้วแบงค์ร้อยคนละใบพอ
สสทาโลกับนายกอบตถัดนภาใจดีอยู่แล้ว
ได้
เดี๋ยวก็มา
เป็นสสจะไม่ให้ใช่ไหม
นี่ขอร้องเข้าเรื่อง
ก็ไม่ได้ขอเนี่ย
นะ เมืองเสปุระอาถูกรักษณะผู้นำ ถ้าชอบเข็นชอบคาพระก็มาสงครามใครไม่เดียดย้ำให้ย่นย่อนี่ฝีมือเก่งมากนามรักขมันนะหาทรงนสารดวงมารอมนมองหาตัดใจมุ่งหน้ารีบลงไปค่ะน้องร้องจบแล้วไม่ต้องพูดต่อร้องแล้วไม่ต้องหยุดไม่ยืนพูดบรรยายอาเล่นไม่ต้องรำไร รีลอง